สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสมองสมบัติสมุทรสุขคนอยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะ ตามคำมั่นสัญญาเนาะพี่น้องเนาะ สัญญาอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเนาะได้เว้าไปแล้วเขาก็เว้าจังสั้นตอนนี้แม่นางตองอู อ่า ขับรถมาที่โกสุมมาถึงร้านตัดผมแล้วค่ะ จอดรถก่อนพี่น้อง ถึงร้านตัดผมหน้าร้านตัดผมแล้วค่ะโอเคล็อกรถก่อน นี่จ้า ร้านตัดผมคุณไนท์ตัดผมชายตัดผมหญิงเสริมสวย อืม จากผมยาวๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จากผมยาวๆของเราเราจะมาตัดเป็นผมสั้น อืม ตอนนี้ถึงหน้าร้านของเราแล้วฮอดร้านตัดผมแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ถึงคิวแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะ สวัสดีค่ะช่างสวัสดีค่ะ
มาค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นเคียงแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> จะมาอ่าตัดผมจ้า
อ๋อจะมารีดไดด้วยไหมตัดออกหน่อยนึงไหมคะ
รีดใดบอจ้าบอบอบอได้มารีดมาได้จ้ะ
เจ๊เอาผมงามๆเอาทรงใดเนาะวันนี้
ผมงามบ่ค่ะเออ บ่ฮู้จักค่ะ สร้างว่าเอาเสาทรงใดเอาสร้างเสตัดแบบใด
โอ้ยเกิดผมงามๆก็เอาออกจักหน้อยเท่านั้นล่ะบ่เอาออกหลายดอก
บ่ได้ค่ะ มันบ่แม่นคอนเซปต์ที่อ่า บอก เอฟ ซี ไว้ค่ะแม่นางตองอูอยากได้ทรงแบบสั้นไปเลยค่ะ
สั้นไปเลยบอก
ค่ะ
เอาแบบสั้นไปเลยเหรอโอ้ย
อืม <laughs> แม่นยัง
โอ้ยเนาะ
สร้าง สร้างตกใจพี่น้อง
ไม่
สร้างตกใจสร้างมา เออที่จริงอยากอยากให้ตัดแบบเนี้ยคุณพี่
แบบไหนคะ
อยากได้อ่า ตัดตัดออกก่อนเอาแล้วก็มัดความยาวเอ่อความยาวไว้แล้วก็ต้องอุตส่าห์ไปบริจาคอ่าคนที่เพิ่นเป็นโรคมะเร็งถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดวิกเฮ็ดหยังจังซี่นะ
โอเค อ๋อ
เออ ตัดเป็นแบบนี้เลยเป็นจุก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 ไปเลยอย่างนี้นะ
อ๋อ
เออ คืออันนี้สั้นไปเลย สร้างตกใจพี่น้อง สร้างว่านึกว่านึกสิมาตัดออกเอาแค่ปลายที่มันเสียว่าสันว่าบ่แมนเออนึกว่าสิมาตัดบอบตัดสไลด์ไม่ใช่ค่ะ ตัดออกเลย
ตัดออกเลย
เสียดายไหมคุณพี่ยาวไหม
ความยาวความยาวนี่ก็ไม่ต้องสั้นมากใช่ไหม
อะไรนะคะ
เหลือความยาวตรงข้างบนไม่ต้องสั้นมากใช่ไหมคะ
เอาสั้นเลยค่ะ
สั้นแค่ไหนคะ
สั้นแบบ เอา เอาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย
ฮะ
แบบนี้เลยค่ะ
สั้นเบอร์หนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
แมนค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
แมนค่ะ เอาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
จัดเลยค่ะ พี่น้อง <laughs> แม่นักตองอูกระตกใจสร้างกระตกใจ สร้างกระดัน สร้างกระบังนึกว่าแม่สมบัติตัดปลายออก <laughs>
เดี๋ยวเก็บผมไว้เนาะ
เก็บผมไว้นะคะเผื่อเราเอาไปทำประโยชน์ได้อีกด้านหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่มาบริจาคได้บุญนะคะแล้วเลี้ยงเอาใหม่ใช่ไหม
อืมได้บุญ ค่ะ เสียดายบอกทำทำว่าเสียดายบอกก็เพื่อ เพื่อ เอฟ ซี เนาะเพื่อองค์กรเพื่ออ่าที่เฮาอันนี้ไว้ เฮาบอกไว้เราทำตาม เอาเมียเอาก่อนสันเมีย ตามคำมั่นสัญญาที่ ลั่นวาจาไว้กับ เอฟ ซี นะคะ <laughs> ผมยาวมากพี่น้องหัว
เสียดายไหมคะ เปลี่ยนใจไหมคะเนี่ย
ก่อนที่จะไม่ลงมือเตือน
ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนใจไหมคะ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เออ
เปลี่ยนใจได้ไหมคะ
เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้ว พี่น้อง
เลือกทรง skinhead นะคะเนี่ย
ทรง skinhead เลยเด้อพี่น้องทรงสั้นเลยเนาะ
สั้นเลย
ทรงสั้น อ๋อ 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 พี่น้อง เอาทรงนี้มาได้ อุ้ยไม่ใส่อะไรเหรอ
โอ้
โอ้ยลืม
ลืมลืม
สร้างสร้างสร้างตกแต่เรื่องเลยเออตกใจน้ำ
สร้างตกสร้างตกใจหลาย
สร้างตกใจน้ำแล้วสร้างปากบ่ออกเลยว่าผมยาวๆเธอทำไม <laughs> เธอทำไมกล้าตัดก็สั่นเพื่อ เอฟ ซี เนาะก็เลยกล้า เพื่อแฟนคลับเพื่อ เอฟ ซี นะคะ ใส่หอดปอกคอยข่อยแล้ววันนี้ โอ้ยน้ำตา
สวยค่ะ สวยไปไหน
สวยไปไหนอ่ะความสวยไปไหน
ไว้มายาว ไว้มานานไหมเนี่ย
อุ้ยยี่สิบกว่าปีพี่หนูไม่เคยตัดผมสั้นเลยหนูเออหนูเคยสัญญาว่าว่าถ้าพ่อกับแม่บ่เสียหนูจะบ่ตัดผม
เหรอ อืม
แต่อันนี้ก็คือคือคำคำมั่นสัญญาเราเราพูดไว้แล้วไงเราก็ไม่อยากเสียคำพูดเราเนาะ อืม พี่น้องคะตัดความยาวออกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นบ๊อบที่เขาเอิ้นบ๊อบบ่ทรงอ้ายเนาะทรงเจ้าเนาะ อืม อ๋อ
เดี๋ยวลองดูเบอร์สองก่อน แต่เบอร์สองไม่คือหรอกเพราะหน้าผากเรากว้าง
ใช่ไหม
ต้องเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าจะเป็น skinhead อะ
เนาะ
เบอร์หนึ่งนะ นี่ถ้าเบอร์สองมันจะประมาณนี้
อ๋อ
หน้าผากเราหน้าผากเราเยอะเอาเบอร์หนึ่งเนี่ย
หน้าผากเยอะเหรอ
ใช่
มันสิล่ะ หน้าผากคิดตัว
skinhead เบอร์หนึ่งนะคะ
สกินเฮดเบอร์หนึ่งว่าซั่นพี่น้อง
ผมหนาเลยผมดก
อืมผมดกผมหนูนานะ ผม
เอาทรงขนช้าง
อ๋อ
<laughs> นี่ช่างใจดีแล้วนะให้เบอร์หนึ่ง
ให้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
<laughs>
สร้างตกใจพี่น้องสร้างบ่คิดว่าผมยาวๆคือสิมาตัดแบบนี้ทรงนี้ว่าซั่น สร้างงวยงงไปเลย หลวงพ่อเจ้าค่ะ โอ้ยวิขนาดอันนี้เด้เนาะ ป้าดขนาดนี้ก็ตั้งว่ายาว เฮ็ดวิกได้เป็นหัวเลย
โอ้ หัวเป็น หัวเป็นแผลทั้งหัวเลย
อืม
ซนนะเนี่ย
ซน
ของพี่ก็ประมาณสี่เหมือนกันแหละ
อืม
สี่แผล เป็นผมก็เกิดแล้ววะ
แต่ว่าของหนูยังเกิดเด้
อืมอันนี้เกิดแล้ว
ของหนูเกิดนะ
ร้องไห้ไม่ทันแล้วนะคะ
ร้องไห้ไม่ทันแล้วค่ะทำใจไว้แล้ว ทำใจไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ เขาก็ต้องเฮ็ดตามคำมั่นสัญญาเนาะเขาได้ลั่นวาจาไว้แล้วได้เอ่ยไว้แล้ว อืม ผมเหมือนผู้ชายแล้วกันคิ้วให้หน่อยนะคะ <laughs> ให้เหลือความเป็นผู้หญิงไว้นิดนึงนะคะกันคิ้วให้หน่อยอย่าแถออกเบิดเด้อ
ให้ให้เรือความเป็นความสวยไปแน่จ้ะ
<laughs> แมนค่ะให้เหลือเป็นความสวยไว้จักหน่อยแน่ นิดส่วนจักหน่อยแน่ กันขอบให้ด้วยนะพี่
ได้ค่ะ
ผมนาไหม
หึ
ผมนาบ่
หนาหนา
อืม
ผมหนา
ผมนาแต่เสียที่มองนี่ละนี่หน้าผากตรงนี้
อืม
โอ้ยสภาพของน้ำตาตก
เอา
น้ำตาตกไหน
ไม่ทันแล้วค่ะ
พี่ต่อให้ใหม่หน่อย
ต่อก็ต่อไม่ได้แล้วค่ะ เกียร์เป็นเกียร์แบบเท่ากันแบบ
อืม
โอ้ย
โอ้
คนละคนเลยอ่ะ สกินเฮดเบอร์หนึ่งนะคะ
อืม
เอาแล้วอ้างร้องไห้อยู่แล้วเนี่ยเงียบเงียบ
<laughs> ทำใจบ่ได้ <laughs> ทำใจไม่ได้ อำลาแล้วผมสวยๆ <laughs> เป็นจังไดยาย เป็นจังได คนละอย่างกันบ่
เหลือ ใช่ มันก็ไม่เหลือเขาเดิมแล้วเนาะเปลี่ยนลุคแล้วเนี่ย
โอ้
นี่เหลือโกนหนวด
ดูผม เสร็จแล้วค่ะพี่น้องอ๋อ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านบ้านนั่นนั่นอิหยังก่อ อัน
ขยับขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกนิดนึง ขยับมาโอเคพอ
ดอกเจี๊ยบ
อ๋อ พี่เจี๊ยบติดลูกค้าเหรอ
มันเฮ็ดแอม เฮ็ดบ่ออกเลย
เสียดายบ่เป็นจังใด
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยยาวมากเนาะพี่เนาะ
ครับ
ผมยาวละอันนั้น อันนี้บ่แม่นบ่บ่บ่ตัดบ่เบิดเดอันนี้ที่เฮาตัดอันนี้ออก อันนี้ อันนี้แค่ไป
เออ
แค่มาปลายนะคะ
เอาแค่เอาปลายมันออกให้มันพอดีกัน
อื ม อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
คราวนี้เหลือกันคิ้ว
เฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะทำให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกๆคน แฟนคลับทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่า
ฝากร้าน
คุณพี่พี่นายฝากร้านนะคะร้านนี้ตรงไหน
ร้านอยู่อ่าตรงเยื้องอนุบาลสายลุงนะคะ จากอ่าแยกพรวิวัฒน์ลงมาทางลงบุงนะคะ อยู่ขวามือนะคะ
ค่ะ เฮ็ดหยังแน่ๆค่ะคุณพี่
ที่นี่มีตัดผมชาย สปาหน้านวดเพื่อสุขภาพนะคะ รับซ่อมเสื้อผ้าด้วย
จ้าเฮ็ดเบิร์ดอีวิติงกิงกะเบลจ้า
เฮ็ดเมิดค่ะ ขายหมูหนาร้านพร้อม
<laughs> โอเคค่ะ อ่า เอฟ ซี สุภูสุคนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระลิ่งหมากกระโลง อย่าลืมนะคะพี่น้อง
ปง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 
ทำให้ตามสัญญาแล้วค่ะแม่นางตะอูขอลาไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะอุ้ยอีโลนซา
ค่ะ
<laughs>